สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาวิเคราะห์ดาวศุกร์นะคะที่โคจรเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ 1 มกราคม 2566 เนี่ยนะคะเวลา 6:44 น.นะคะดูว่าเป็นอย่างไร สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีกรกฎราศีสิงห์และก็ราศีกันย์นะคะ ดาวศุกร์เนี่ยนะคะเขาเป็นดาวแห่งความรักเป็นดาวแห่งการเงิน ส่วนดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวโทษทุกข์เป็นดาวแห่งความขมขื่นเป็นดาวแห่งความ ล่าช้า เป็นดาวเรื้อรังเป็นดาวอึดอาดนะคะ เพราะฉะนั้น พอมาเจอกันเนี่ยนะคะอันหนึ่งเนี่ยเป็นดาวแห่งความบันเทิงใจเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยนะคะบันเทิงใจสุขใจ แล้วก็ มาเจอกับดาวที่ ขมขื่นเนี่ยมันก็เป็นคู่ศัตรูกันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เขาก็โคจรเข้าสู่ ในเรือนราศีมังกรซึ่งเจ้าบ้านก็คือดาวเสาร์ด้วยนะคะดาวเสาร์ก็จะแรงหน่อยนะคะเพราะว่าเขาเป็นเจ้าบ้านทีนี้แต่ละราศีเป็นอย่างไรสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่2นะคะคนลัคนาราศีกรกฎแน่นอนเลยนะคะก็อาจจะมีการกระทบกระทั่งเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองคนรักนะคะเกิดความไม่สบายอกไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องคู่นะคะหรือไม่ก็เกี่ยวกับเรื่องหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ค้านะคะอันนี้เป็นสิ่งที่มองเห็นแล้วก็กระเทือนในด้านครอบครัวได้ด้วยนะคะหรือไม่คุณก็อาจจะมีการที่จะซ่อมบ้านซ่อมรถ นะคะปรับปรุงบ้านปรับเปลี่ยนรถ อย่างนี้ก็ได้ ก็ ถือว่าบางทีเราก็แก้เคล็ดได้ซ่อมแซมนู่นซ่อมแซมนี้ปรับปรุงปรับเปลี่ยนอะไรไปมันก็อาจจะดีได้ด้วยนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่มองเห็นสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์นี้ให้ระวังนะคะให้ระวังพยายามอย่าไปกระทบกระทั่งกันให้มากนะคะเพราะว่าอยู่ในเรือนคู่ครองเลยนะคะอันนี้ต้องระวังเลย อย่า เหมือนกับว่าเราเอาอารมณ์ตัวเรา เป็นหลักแล้วเราก็ใช้คำพูด ประชดประชันเขาอย่างเงี้ยอันนี้ต้องระวังนะคะคำพูดเราอาจจะสร้างปัญหาได้ ทำให้แฟนเราให้คู่ครองเราเกิดความ โกรธขึ้นมาแล้วก็ อาจจะจุดประกายทำให้ งอนทำให้ไม่พอใจทำให้ห่างเหินกันได้นะคะเพราะฉะนั้นคนราศีกรกฎต้องระวังจุดนี้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะคนลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างไร คนลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะคะ เพราะฉะนั้นการงานของเขาเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะคะเพราะฉะนั้นติดต่อสื่อสารหรือติดต่อสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ยนะคะอาจจะเกิดติดขัดอาจจะไม่ได้เป็นดังใจหวังนะเขาเรียกว่าอย่างนี้หรืออาจจะมีอุปสรรคขึ้นมาไม่ราบรื่นนะคะไม่ราบรื่น ไม่ได้ดังใจนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปติดต่อไปสัมพันธ์อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการงานอาจจะต้องหาเพื่อนไปนะคะเผื่อดวงเขาดี <laughs> ในเรื่องตรงนี้เราก็ ก็จะเหมือนกับว่าเราไปเป็นเพื่อนเขาให้เขาออกหน้าอย่างเงี้ยเราก็จะเกิดความสำเร็จได้นะคะเพราะฉะนั้นราศีสิงห์เนี่ยสำคัญเห็นชัดคือเรื่องงานนะคะที่จะเกิดปัญหาได้นะคะ ต่อไปนะคะคือคนลัคนาราศีกันย์ค่ะเป็นราศีสุดท้าย คนลัคนาราศีกันย์เนี่ย สิ่งที่มองเห็นก็คือเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะอาจเกิดปัญหาอาจเกิดความไม่สมหวังดังใจหวังได้นะคะ แล้วก็ การเงินด้วย การเงินก็จะเกิดปัญหาได้เงินอาจจะสูญเสียไปกับการลงทุนหรือการทำอะไรใหม่ๆนะคะเงินตรงจุดนี้แล้วก็ปัญหาก็เกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่อง การงานได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเงินหรือการลงทุน การงานใหม่ๆเนี่ยนะคะก็อาจจะสร้างความหงุดหงิดให้เราได้อาจจะไม่ได้สมหวังตรงจุดนี้อาจเกิดความล่าช้า เกิดความผิดหวังบ้างนะคะตรงนี้ก็ต้องเผื่อใจไว้นะคะสำหรับคนที่มีความรักกัน กำลังดูกันอยู่ก็ไม่ได้เป็นจังหวะที่ดีนะคะ ยังไม่ได้เป็นโอกาสที่จะลงเอยกันนะคะก็ค่อยๆดูไป ค่อยๆดูไปเพราะว่าถ้าลงเอยช่วงนี้ก็จะเกิดความทุกข์เกิดความไม่สบายใจได้นะคะอันนี้ก็เป็น ข้อเตือนนะคะสำหรับเดือนมกราคมเนี่ยจนถึงวันที่25มกราดาวศุกร์ก็จะย้ายแล้วอันนั้นก็จะมีคำทำนายที่แปรเปลี่ยนไปอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎราศีสิงห์และก็ราศีกันย์นะคะ สวัสดีค่ะ